การ์ดจอรุ่นเดียวกันต่างยี่ห้อต่างราคากันประสิทธิภาพมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ความแตกต่างมันคืออะไรเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับการ์ดจอ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ แต่มีถึง สอง ตัวด้วยกัน ตัวนี้สีขาวสดใสอยู่ทางขวามือของผมมันคือ Colorful iGame RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ส่วนทางซ้ายมือของผมนี่ตัวท็อปเลยนะครับ มันคือ ROG STRIX RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti OC แปด จี นะครับ บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย เอาจริงๆนะ ราคาของมันเนี่ยซื้อ สามศูนย์แปดศูนย์ รุ่นล่างๆได้เลยนะครับ แต่ด้วยความสวยงามความอลังการและก็งานประกอบของมันเนี่ยบอกเลยว่าแหมใครๆก็อยากได้มาครอบครองอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเปรียบกันง่ายๆนะครับ รถยนต์เนี่ยก็จะมีรุ่นย่อยต่างๆ Honda Civic เนี่ยมีรุ่นย่อยถึง สี่ รุ่นครับ อารมณ์ประมาณว่าตัวนี้เป็นรุ่นตัวกลางๆแล้วกัน ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ขึ้นอยู่กับราคาแต่ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของการออกแบบดีไซน์ตัวการ์ดบอกเลยว่า Colorful iGame นะครับ มาพร้อมกับ สาม พัดลม เรื่องความสวยงามไม่ต้องห่วงครับ ขาวขนาดนี้ดีไซน์การออกแบบโอ้โห มองปุ๊บดูปั๊บก็รู้ว่าสวยแน่นอนนะครับ ด้านหน้าสามพัดลมด้านข้างครับ พื้นที่ในการติดตั้งใช้พื้นที่มากถึง สาม สล็อตด้วยกันนะครับ Heat Sink บอกเลยว่าหนาๆใหญ่ๆ มาพร้อมกับ Heat Pipe ภายใน และส่วนด้านหลังครับก็มาพร้อมกับ backplate สีขาวด้วยนะครับ งานนี้บอกเลยว่าใครจะประกอบคอมเคสสีขาวสวยสดใสนะครับ Colorful iGame ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ หาการ์ดจอขาวๆเนี่ยหายากมากๆนะครับ หาสาวๆขาวๆเนี่ยหาง่ายกว่าเยอะ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับคือ ROG STRIX ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าตาที่ดุดันตามสไตล์ ROG เรื่องความสวยงามการออกแบบไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ ด้านหน้าตัวการ์ดครับมาพร้อมกับ สาม พัดลมเหมือนกัน และพัดลมเนี่ยดูมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว iGame ค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการออกแบบดีไซน์ด้านหน้าก็ถือว่าสวยงามเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวการ์ดพื้นที่ในการติดตั้งตัวการ์ดใช้พื้นที่มากถึง สาม สล็อตเช่นกันนะครับ แต่เรื่องมิติตัวการ์ดเนี่ยถ้าเทียบกับ Colorful iGame กับ ROG STRIX ตัวนี้จะมีความหนากว่ามากเลยนะ ทั้งหนาทั้งใหญ่ ก็เรียกได้ว่าสมราคาค่าตัวของเขาแหละนะครับ และส่วนด้านหลังครับก็จะมีในส่วนของ backplate ครับขนาดใหญ่เลย ซึ่งจะมีการเว้นช่องสำหรับระบายความร้อนด้านหลังชิป จี พี ยู ด้วยนะครับ ซึ่งพอเชื่อมต่อต่างๆครับก็ถือว่ามาตรฐานทั้งตัว iGame เอง ทั้งตัว ROG เองนะครับก็มีพอร์ตที่เหมือนกันตามมาตรฐานที่ทาง NVIDIA กำหนดมาให้ แต่ว่าในส่วนของ iGame ครับตัวนี้ก็จะมีตัว Switch One Click โอ ซี กดปุ๊บการ์ดจอเร็วขึ้นปั๊บแต่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับแรงไม่เท่าไหร่เอาไว้กดเล่นเวลาเหงามือแล้วกันนะครับและอีกหนึ่งจุดครับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือการ์ดจอ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ของ Colorful เนี่ยจะมีพอร์ตไฟเลี้ยง แปด pin พี ซี ไอ อี เนี่ยสองพอร์ตนะครับแต่สำหรับ ROG Strix สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัวนี้จะมีพอร์ต แปด pin มาถึง สาม พอร์ตด้วยกันดังนั้นครับเรื่องการออกแบบตัวการ์ดเนี่ย ROG Strix สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อการ overclock โดยเฉพาะนะครับมีพอร์ตไฟเลี้ยงของตัวการ์ดเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมในการ overclock ช่วยในการจ่ายกระแสไฟที่นิ่งขึ้นเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากพอร์ตไฟเลี้ยงที่ทำให้ราคาของ ROG Strix เนี่ยแพงกว่าการ์ดจอทั่วไปนะครับคือเรื่องงานประกอบภายในและชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆบนแผง พี ซี บี ที่ทาง อาร์ โอ จี นะครับเขาคัดเกรดอุปกรณ์ขั้นเทพมาให้ใส่กันแบบไม่ยั้งสมกับราคาค่าตัวแน่นอนถ้าลองถอดแผ่น พี ซี บี ออกมานะครับสิ่งที่เหมือนกันระหว่างการ์ดจอ สอง ตัวนี้คือตัวชิป จี พี ยู เนี่ยสองตัวนี้มาจาก Nvidia เหมือนกันแต่ พี ซี บี ชุดระบายความร้อนอุปกรณ์ต่างๆบนตัวการ์ดทาง vendor หรือทางผู้ผลิตเองเนี่ยจะทำการออกแบบทั้งหมดเลยนะครับเรื่องต้นทุนของตัวการ์ดจะอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าการ์ดจอค่ายไหนใช้ของดีใช้ของเทพมาใส่ให้กับตัวการ์ดของเขาต้นทุนการผลิตก็จะสูงด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าลองเทียบ พี ซี บี กันดูนะเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างการ์ดจอ สอง ตัวนี้อย่างชัดเจนแน่นอนครับในส่วนของ พี ซี บี แล้วก็การออกแบบตัวการ์ดภายในนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่รุ่นเดียวกันคือ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการ์ด สอง ตัวนี้ครับกับสเปค Test Bed ของเราครับคือ Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ Overclock ที่ สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับล็อกนิ่งๆ แรม สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ เมนบอร์ด ROG Crosshair แปด Hero Wi-Fi เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่ง เทราไบต์ และ Power Supply เป็น Thermaltake ไอ อาร์ จี บี Plus เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโก นะครับ แล้วเราก็ไปดูเรื่องการทดสอบกันเลยครับ มาเริ่มเกมแรกครับกับ Far Cry หก เกมนี้ปรับภาพเป็น Ultra สุดหมดทุกอย่างครับ ความละเอียดเป็น สอง เค ส่วนการตั้งค่าต่างๆก็ดูกันเอาเองครับ เริ่ม benchmark มาครับ เจอจระเข้ว่ายน้ำครับ ในส่วนของการ์ดจอทั้งสองตัว frame rate เปิดมาแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ขึ้นลงพร้อมๆกัน การใช้พลังงานของตัวการ์ดจอก็ใกล้เคียงกันนะครับ และในส่วนของความเร็ว ซี พี ยู อันนี้ไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับ การทำงานเหมือนกัน ต่างกันอย่างเดียวคือการ์ดจอครับ การ์ดจอ iGame อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบสาม องศาเซลเซียสครับ และ ROG Strix อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียส นี่คือความต่างของการออกแบบชุดระบายความร้อนการ์ดจอที่เห็นได้ชัดนะครับ แต่ในเรื่องประสิทธิภาพโดยรวมแทบจะไม่แตกต่างกันเลยกับการ์ดจอทั้งสองตัวนะครับ แรมตรงส่วนนี้อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรในส่วนนี้นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ หกสิบสาม องศาเซลเซียส ชิวๆครับ อุณหภูมิการ์ดจออย่างที่เห็นตรงนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ ส่วน frame rate เฉลี่ยที่ทำได้ครับ เท่ากันเลยคือ หนึ่งร้อยสอง เอฟ พี เอส ครับ แต่ในส่วนของ ROG Strix เนี่ยสามารถทำ frame rate ขั้นต่ำได้สูงกว่า iGame เล็กน้อย แต่ในส่วนของ iGame ครับทำ frame rate สูงสุดได้มากกว่า หนึ่ง เฟรม ก็เรียกได้ว่าประสิทธิภาพการทดสอบใกล้เคียงกันเลยนะครับ แทบจะไม่มีความแตกต่าง เรียกได้ว่าเสมอกันเลยในส่วนของการ benchmark Far Cry หก ครับ ถัดมาครับมาต่อกันที่เกม Rainbow Six Siege นะครับ เกมนี้ปรับความละเอียดภาพไปที่ สอง เค และคุณภาพกราฟิกต่างๆ ครับ เป็น ultra หมดเลย ส่วนที่เหลือปรับอะไรก็ดูกันเอาเลยครับ เริ่ม benchmark ครับ โอ้โห frame rate นี่จะแตะ สี่ร้อย เอฟ พี เอส อยู่แล้วนะครับ frame rate ถือว่าสูงมาก สามร้อย ปลายๆนี่ฮะ มี สี่ร้อย ให้เห็นแล้วนะครับ แต่ในส่วนของการทำงานโดยรวมก็ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างนะครับ ภาพเนี่ยถือว่า smooth ลื่นไหลเลย แล้วก็ในส่วนของ frame rate ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ การ์ดจอการทำงานต่างๆ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันต่างกันอย่างชัดเจนคืออุณหภูมิเช่นเคยนะครับ ส่วน clock speed ของการ์ดจอ iGame วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ ส่วน ROG Strix วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ต่างกันแค่ สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ของผมเนี่ยเรียกว่าไม่ต่างกันนะครับ ความเร็วใกล้เคียงกันด้วยนะครับ กับการ์ดจอต้องบอกว่าเป็น standard เดิมๆนะครับในการทดสอบทั้งหมดเลยเราใช้การ์ดจอ standard ไม่ได้มีการ overclock ปรับแต่งหรือปรับโหมดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อความเท่าเทียมกันของการ์ดจอทั้งสองตัวนะครับ ซึ่งคะแนนการทดสอบโดยรวมครับ เอ๊ะ iGame ทำ frame rate ได้เหนือกว่าประมาณ แปด เอฟ พี เอส นะครับ ถ้าเทียบกับ ROG Strix ที่ทำ frame rate เฉลี่ยได้ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เอฟ พี เอส นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ การทำงานโดยรวมของการ์ดจอกราฟต่างๆ ต่างกันแค่ แปด เอฟ พี เอส เนี่ย ถือว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับ ก็ตีให้เสมอกันทั้งคู่เลยนะครับ และเกมสุดท้ายครับกับ World War Z นะครับ เกมนี้ปรับภาพไปที่ สอง เค และคุณภาพกราฟิกต่างๆ เป็น Ultra หมดเลยนะครับ เริ่มมาครับการทดสอบ Benchmark ก็ frame rate ใกล้เคียงกันอีกแล้วนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงไปพร้อมกันเลย เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผลแตกต่างนะครับ ทางด้านคุณภาพภาพ คุณภาพกราฟิกต่างๆเองนะครับ ซึ่งการทำงานของการ์ดจอนะครับ ตีไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และการทำงานต่างๆ ก็ฝั่ง ROG Strix เนี่ย boost ได้มากกว่าสักเล็กน้อยนะครับ ทีแรกเกม Rainbow Six Siege เนี่ย boost ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า แต่เกมนี้ครับ boost ได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าแรงกว่า อาจจะเพราะด้วยอุณหภูมิที่เย็นกว่าด้วยนะครับทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมแรงกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ประสิทธิภาพโดยรวมของ ROG Strix เนี่ยสามารถไปได้ไกลกว่านี้นะครับ และคะแนนโดยรวมครับต่างกันแค่ สาม คะแนนเรียกได้ว่าเสมอกันอีกแล้วนะครับในเกมเกมนี้ สรุปครับการ์ดจอ สอง ตัวนี้ถ้าใช้ standard เดิมๆ แทบจะไม่มีความต่างกันเลย แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณ overclock นะครับ ROG Strix เนี่ยเห็นผลต่างได้อย่างชัดเจน เพราะว่าตัวการ์ดเขาก็ระบุแล้วว่าเป็นรุ่น OC คุณสามารถปรับเพิ่มความเร็ว clock speed และ memory speed ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องขึ้นอยู่กับ limit ของตัวการ์ดจอด้วยนะครับ ถามว่า Colorful iGame ตัวนี้ overclock ได้ไหม overclock ได้แน่นอน แต่ว่า limit เนี่ยมันก็จะถูกจำกัดด้วยการออกแบบของตัวการ์ดนะครับ ถ้าเทียบกัน ROG เนี่ยไปไกลกว่าแน่นอนทั้งเรื่องภาคจ่ายไฟชุดระบายความร้อน แล้วก็เรื่องพอร์ตไฟเลี้ยงต่างๆนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าคุณเป็นคนที่เฮ้ยซื้อการ์ดจอมาเสียบปุ๊บ ติดตั้งลง driver เล่นเกมอย่างเดียวไม่ overclock อะไร Colorful iGame ตัวนี้ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครชอบสุดชอบแบบ overclock ชอบซน ชอบทำปรับแต่งโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ หรือว่าชอบความสวยงามอลังการ ROG Strix เนี่ยโอ้โห ไม่ว่าใครเห็นครับ ก็ต้องอยากได้แน่นอน อารมณ์ประมาณรถยนต์ตัวท็อปมาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มขนาดนั้นเลยนะครับ ดังนั้นครับก็เลือกการ์ดจอให้เหมาะสม หนึ่ง เลยดูงบประมาณของเราก่อน สอง เลยดูความต้องการว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ดังนั้นครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ กับการ์ดจอรุ่นเดียวกัน แต่ต่างยี่ห้อ ต่างราคาต่างหน้าตากัน วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถูกใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมตันใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย